สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ปืนยิงปลาบางสะพุงครับ มีส่งงานหนึ่งกระบอกนะครับ ยกยิงนะครับผม ประดู่ทั้งลำครับ รางฝังทองเหลืองนะครับ ปีกโรลเลอร์ลูกปืนนะครับ กว้าง 45 เซนนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นยางแล้วก็ยิงให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ผมจะยิงระยะที่ประมาณ 19 ของผมเนี่ยนะครับ ไปหาเป้านะครับแล้วลอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ เดี๋ยวจะยิงที่ เล็งที่ใบไม้เขียวๆนี้นะครับ โอเคครับหยุดวิดีโอไว้แป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมยิงขึ้นยางก่อนนะครับ นะครับขึ้นยางแล้วนะครับ ก็อยู่ลักษณะนี้นะครับขึ้นยางนะครับ ไกอยู่ในตำแหน่งเซฟนะครับ โอเคครับ ไปยิงเป้ากัน ปลดเซฟ นะครับ ประคองยิงมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งประคองโทรศัพท์นะครับ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า ยกยิงซะด้วย ไม่ค่อยถนัดครับ ก็ยิงโดนนะครับ แต่ถ้าได้จับสองมือน่าจะเข้าเป้านะ อันนี้ก็โดนอยู่ แต่ว่าไม่รู้โดนส่วนไหน โอ้ นี่ครับนานาครับ รอยขวดฉีกถึงตรงนี้นะครับนี่ ปืนมาตรงมากเลยนะครับนี่ตรงนี้ เพียงแค่ มันอยู่ต่ำกว่า ใบไม้อยู่นิดนึงนะครับนี่ตรงนี้ พอจะเห็นกันไหมเนาะ เนี่ยครับ ตรงเป้านะครับ ถือว่าผ่านเลยนะครับ ปืนมาตรงมากๆนะครับ หล่อด้วยนะครับกระบอกเนี่ย ก็ฝากทุกท่านกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ กระบอกนี้ราคาอยู่ที่ 3,300 นะครับ เป็นชุดพิเศษเลยนะครับเต็มสูบเลยนะครับ <coughs> ไก่เซฟนก รางฝังทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองนี่ช่างฝังเองนะครับ ทิ้งปลาย40 เซนนะครับ ประดู่ลายสวยๆ หายากแล้วครับไม่ค่อยมีแล้ว ต่อไปจะเป็น ไม้มะค่านะครับจะเป็นทรงกำคอนะครับ ว่าตอนนี้ ช่างซื้อไว้นะครับก็ต้องทำ ไม้ที่ตัวเองมีนะครับเนาะ ประดู่ก็จะ มีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เบามากครับกระบอกนี้ นะครับ โอเคครับผมสำหรับปืนยิงปลาบางสะพุงก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม